สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วเลยนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel ค่ะคำเตือนนะคะวิดีโอนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ลาวพัฒนาของเรารอบที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ย ดูเบิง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  ได้28นะคะ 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 ฟัน2ได้28นะคะ เน้น26มา28โอ้ย ว้าว มารอบต่อไปอ่ะ เราทำให้แบบนี้แล้วนะคะ คลิปอะลงให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าอันเนี้ย จะมีชุดแค่ชุดเดียว แต่เราจะมาเพิ่มชุดให้นะคะทุกคน แล้วก็มาอะไรนะ มา3ตัวให้ มาฮะ มา ไปในใบนั้น ไปในคลิปก่อนได้เลยค่ะ ถ้าใครจะไปก็ไปในคลิปก่อนได้เลยนะคะ ไปเหมือนเดิมค่ะ แค่มาเพิ่มชุดแค่นั้นแหละ แล้วก็3ตัวนะคะ ไปอย่างเงี้ยทุกคน ลาวพัฒนาก็คือไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะสำหรับลาวพัฒนาเขาจะมาอะไรก็ได้นะคะ เราก็ไปตามสูตรของเรานะคะ ไปไหนแล้วไปเดี๋ยวนะลาวพัฒนาหนูจะบอกว่าหนูมีเลขธูป หน่อยลาวนะหนูลืมให้ดูเดี๋ยวไปนึงนะคะ เปิดก่อนเดี๋ยวนะ หนูมีเลขธูปนะแป๊บนึงนะ ไปไหนแล้วเอ่ยไปไหนแล้วเอ่ยแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงหนูจะให้ดู นี่นะคะ เลขธูปลาวน้อย จะจุดเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์เท่านั้นนะคะ หนูเป็นคนจุดธูปไม่แม่นนะหนูบอกก่อน เป็นคนจุดธูปไม่แม่นนะคะแต่ว่าอยากให้ดูค่ะ ถ้าลาวมานะ3ตัวนี้นะคะ หัวหมูต้องมาแล้วนะคะหัวหมูเข้าเลยนะ หนูขอไว้ ขอหัวหมูไว้นะคะ ถ้าไม่มาก็แล้วไปค่ะเพราะว่าหางเดียวเท่านั้นนะคะ จุดจนกว่า จะ3ตัว <laughs> จริงอันนี้เรื่องจริง หนูไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาอะไรนะแต่ว่าหนูขอท่านไว้นะคะว่า ถ้ามา นี่ไง584เลขธูป584นะฮะ จับให้เขานี่แหละ721หนูเป็นเลขที่หนูชอบ เป็นเลขที่หนูชอบ ไทยหนูก็ซื้อนะอันเนี้ย ไทยหนูก็ติดไว้นะจริงๆ ไปอะไรดีลาวพัฒนา เหมือนกันเหมือนในใบนี้เลยเหมือนในคลิปก่อนนะทุกคนไม่เคยไม่ไปแตกต่างหรอกแค่จะมาแตกต่างชุดแค่เอง จะมีอยู่2คลิปนะลาวอ่ะ ถ้าจะเบิ้ลก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ทำไมปากกาเราเป็นสีนี้อ่ะ โอ้ เอาฝาสีน้ำเงินไปใส่ นี่เลยค่ะ นะฮะนะฮะนะฮะ ชุด แต่หนูจะเน้นให้นะแป๊บหนึ่ง ชุดอะไรเอ่ยชุดอะไรเอ่ย ชุดก็ไม่มีอะไรมากค่ะชุดเหมือนเดิม นี่ หนูก็ นะ <laughs> วันนี้เด่น1กับ9ค่ะระวังให้ดีนะ1กับ9วันพุธนะ1กับ9 1 0 1 4 1 7 9 2 9 5 9 8 1 0 1 4 1 7 9 2 9 5 9 8นะคะ เน้นเหมือนคลิปก่อนนั่นแหละค่ะทุกคนไม่แตกต่างแค่มามีชุดแล้วก็จับ3ตัวเพิ่มให้แค่นั้นเองนะคะ01ติดไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ คือลาวนี่คือวันนี้คือเป็นลาววัดใจนะทุกคนหนูบอกไปก่อนนะลาววัดใจนะ วัดใจไปเลยนะคะลาวเพราะว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะเขาจะมาอะไรก็ได้นะคะแต่สำหรับเราก็ไปตามสูตรนะคะไม่มาเดี๋ยวมาแก้มือให้นะคะทุกคนหนูก็ทำอยู่อย่างเงี้ยหลายปีแล้วนะ ใครเพิ่งตามก็ไม่รู้แต่ว่าเราให้มานานแล้วนะ มีพักหนึ่งเลิกไป ตอนช่วงโควิดอะไม่ได้ทำ แบบทิ้งช่องนี้ไปเลยอะ แล้วเพิ่งกลับมาทำเมื่อประมาณ3เดือนนี้นะมั้ง 3-4 เดือน แต่ก่อนหนูลงแต่ นอยลาวดาวอะไรเงี้ยมันได้ลงหุ้นนะแต่ก่อนอะ นี่หนูกลับมาทำเหมือนเดิมแล้วแต่ว่าไม่ได้ลงนิเคนะคะนิเคก็คือนิเคจีนห่างก็คืออยู่ในกลุ่มนะคะทุกคน คือแบบว่าเราไม่มีเวลาทำมันกระชั้นชิดเกินไปแล้วทำให้เราเครียดนะคะก็เลยไม่ลงนะคะ ลงแต่ไอ้ที่แบบนอยลาว นอยลาวเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครชอบก็ ติดตามได้นะคะ นอยลาวเช้า ใช่ นี่คือเน้นนะทุกคนสำหรับลาวพัฒนาหนูจะบอกไว้ก่อนนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะไม่มีอะไรที่แน่นอนไม่มีสูตรที่ตายตัวสำหรับลาวพัฒนาเขาจะมาอะไรก็ได้นะคะและหนูก็คือไม่เก่งสำหรับลาวพัฒนานะคะทุกคนออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะ แต่เราไปตามสูตรได้เท่านี้ค่ะนี่371 371จะเอา9ใส่ไม่ใช่เมื่อคืนดาวจูนถ้าเอา9ใส่นะได้3ตัวโอ้ย1997มาหลายรอบมากนะสำหรับดาวจูนนะ แต่เมื่อคืนก็ได้อยู่นะได้ทั้ง2ดาวเลยนะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนาะอ่ะเย็นๆมาลงคลิปดาวให้นะคะอันนี้ก็ไปอย่างนี้เลยค่ะสำหรับลาวพัฒนานะคะทุกคนอ่ะชอบตามไม่ชอบผ่านนะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ถ้าจะเบิ้ลก็337711นี่แหละค่ะสำหรับลาวพัฒนานะเขาไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอะไรนะคะทุกคน นะ เด่น1กับ9อย่าลืมติดไว้นะที่ขีดเส้นใต้ไว้นี่คือเน้นนะคะ101417929598 101417929598นะคะทุกคน นี่3ตัวก็ประมาณนี้นะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเด้อให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะสำหรับลาวพัฒนาของเราเด้อ จ้ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่70อย่าลืมนะอย่าลืมนะคะอย่าลืมเด้อ ขอให้โชคดีค่ะ